แจ็ค แจ็ค Vem vill inte komma? Inte du? ว้าว ทุกคน อื้อหือ มันมืดนะคะ เพราะมันอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ ทุกคน เต็มเลย อันเนี้ยพี่น้องเอ๋ย นู่นอีกค่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ ว้าว ทุกคนดูดิ ไป ไป ไปเก็บ โอเค Så det.
Nej, vänta.
Kolla, älskling. เห็ด อันน่ะ โอ้โห Herregud. Helt perfekt. โอ้โห Kolla. Som wow. Fantastic.
Jättefina.
Jättefin. โอ้โห คนเอ๋ย
Plocka de som är här då.
Ja. Du kan gå upp där om du vill.
Det är min korg. Jag har bara fina andra. Jag ser skillnad på dina och mina.
Ta dem ändå.
Ja, det är min korg.
โอ้โห Härligt. โอ้โห Tur. อิ่มหัวอีป๋ามากเลย ป้าเก็บฝั่งนู้นไปหมดแล้ว โอ้โห ดูดิ คนเปิดออกมา ยังดียังสวยงามอยู่เลย Kan ta det. Kantarell. Jag tar nu precis, jättefin. Men jag väntar på dig. แม่มุดไปไม่ได้นะ ให้ป๊าป๊า ฮะ Det för jag kan inte. Det för jag låda ju.
Wow! Fantastic! Jättefina. Gömmer sen här. Tog den.
Det gömmer det. Så det. Perfekt. โอ้ ดีใจ ดีใจ ตัดสินใจไม่ผิดทุกคน ดี ทุกคนเอ๋ย พาดดวงอีแม่ นานมาแท้ เก็บก่อนเด้อ Älskling? Ska du filma här eller jag plockar? Kan jag plocka här? โอเค เก็บเลยจ้ะทุกคน แล้วค่อยหอบใส่ตะกร้าเอาจ้ะ เพราะว่าถ้าใส่ตะกร้าเลยมันต้องเบี่ยงตัวนะ มันกล้องแม่แว่งก็จะไม่นิ่ง ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะ ทุกคน จะสิ้นเดือนตุลาแล้วนะเนี่ย จะพฤศจิกาแล้วดู เห็ดไหม สวยงามค่ะทุกคนเอ้ย โอ้ย คุณน่ะ แข็งโป๊ก โอ้ย ติดหญ้าพี่น้องเอ้ย อะ ติดหญ้าว่าเป็นหยัง ปัดดู นี่แม่
Nej, jag måste hälla ut en påse.
Kolla här. Åh.
Jag ska gå och lämna i bilen.
Vi ska till bilen, sen vi börjar fortsätta tillbaka tratt. Vi ska lämna i bilen. Vi hjälper bära till bilen först. Kantarell. สวยงามมากทุกคนเอ้ย เห็นมาตั้งแต่ 100 เมตรพุ้นนะ ไป โยมใส่ตะกร้าเลย อันนี้คือรอบที่สาม Älskling, kom hit. อันนี้คือรอบที่สามนะคะทุกคน Fantastiskt. Sitta här, sitta här. Kolla. Kolla.
Wow.
คือรอบที่สามนะ
Hennes vingar. Vänta, en sekund.
โอเค เริ่มเลยจ้ะ Jag kastar så först. Kolla här. Du. แต่หญ้าแม่ทุกคนเอ๋ย Så den trasig den här. Oh, kolla den. Så. เกือบมาสาย โอ้ kolla den här. Oh. Så där. Kolla. แน่นมาก Den tar sen. โอ้โห my god คือแบบ โอ้โห เยอะมาก อันไหนก็ปล่อยครับ Låt det vara så. Det går bra så, det går bra. Den låt det vara.
Wow. Ett svin.
เห็น นี่เน่าแล้วนะคะ ปล่อย โอ้ ได้อยู่ เก็บแป๊บเดียวแล้วแม่ ถ้าเจอแบบนี้คนอื่นก็ตั้งกล้องค่อยๆ ตัดขา เก็บเป็นชั่วโมงได้หลายคลิปเด้อ แม่แป๊บเดียวละ ยมโยน เน่า คนอยู่ บ่ได้ง่ายเด้อนี่ เสียดายแฮง โอ้ จนเน่าถิ่ม โอ้โห โอ้ย หนาวแฮงค่ะทุกคนเอ้ย ดูนะ ก็จะรู้หม่องกับสาย โอ้โห โหเลย โอ้โห ทุกคน เจอกันเมื่อสายไป หยุมเลยค่ะ แดดออกในท้อหนาวแฮง แข็งหลายทั้งคนทั้งเห็ด อีพ่ออีแม่ งามแฮง ฮะ เขียนโป๊ก ชวนมาตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์เด้อ เห็ดกับเน่าถิ่มเบิด หนุ่มสาวเอาค่ะ เสียงหมาฝั่งนู้น Fin någon där? Finns svamp där? Har svamp där? เน่าเลย โอ้ย